วันนี้นะคะเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะอ่า instruction เลยตัวแรกนะคะ คือบอกว่า choose the most appropriate option ให้เราเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดค่ะอ่าทีนี้ค่ะเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า he's bleeding and unconscious นะคะ he's bleeding and unconscious take him to the closest hospital จุดๆๆค่ะอ่า bleeding ก็คือเลือดไหลถูกไหมคะ แล้วก็ unconscious ค่ะ อันนี้จะเป็น feel เหมือนอะไร หมดสติถูกไหมอ่า หมดสตินะคะ ทั้งเลือดไหลแล้วก็หมดสติด้วยประโยคข้างหลังค่ะ ก็เลยบอกว่า take him to the closest hospital นะคะจุดๆพาเขาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ตรงนี้เนาะ ใกล้ที่สุดนะคะ อ่ะ ทีนี้เลย ตัวที่เป็น choice ของเรา มีคำว่า immediate นะคะ immediately temporarily temporarily แปลว่าอะไรบ้าง ถ้า immediate ค่ะ ตรงนี้เลยเนาะ แต่แรกเดิมทีเขาจะเป็น adjective เนาะ แปลว่าทันทีนะคะ ซึ่งทำไมพอเติม ly ไปกลายเป็น adverb เนาะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ temporarily ค่ะ ปกตินะคะ ปกติเป็น adjective แปลว่าชั่วคราวเหมือนกัน เนาะ แต่ว่าถ้าเติมตัว d ตัว ly เข้าไปค่ะ แบบใน choice D ตัวนี้จะเป็น temporarily ก็จะกลายเป็น adverb เหมือนกัน ก็คืออย่างชั่วคราวทำอะไรโดยชั่วคราวแค่นี้เฉยๆเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เลย ถ้าในเรื่องความหมายเนี่ย ถ้าเกิดเราเจอคนเลือดไหลแล้วก็หมดสติ เราน่าจะอยากจะพาเขาไปโรงพยาบาลทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความหมายเลยน่าจะเป็นอะไรคะ ไม่ A ก็ B ถูกไหมชั่วคราวคำว่าชั่วคราวใน choice C และ choice D ไม่น่าเกี่ยวนะคะ ทีนี้เราจะใช้เป็น adjective หรือว่า adverb ดีกว่ากันอ่า take him to the closest hospital นะคะ คือตัวเนี้ยเรากำลังจะขยายอะไรอยู่ ขยายว่าให้แบบพาเขาไปโรงพยาบาลในทันทีถูกไหม ก็คือเป็นขยายเหมือนคำว่าพาไปถูกไหมคะ ให้แบบไปทันทีอ่ะพาไปทันที เพราะฉะนั้นถ้ามันขยายการกระทำค่ะ ก็ควรที่จะเป็นอะไรเอ่ย ควรที่จะเป็น adverb เนาะ เป็น immediately นะคะ ก็คือทันทีเลยอ่าเพราะฉะนั้นประโยคเต็มๆจะได้ว่ายังไง He is bleeding and unconscious. Take him to the closest hospital immediately นะคะ ก็คือโหหมดสติแล้วว่าเลือดไหลด้วย พาเขาไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะ นั่นเองค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของคำศัพท์ vocab ก่อนเนาะนะคะ ส่วน part of speech อันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะได้นะคะ โอเคค่ะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together